ตามที่เกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่ของประเทศไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มอบหมายให้กระทรวงแรงงาน ภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี สั่งการให้ส่วนราชการในสังกัดทุกหน่วยงาน นำภารกิจเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย กระทรวงแรงงานภายใต้การนำของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มอบนโยบายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เร่งให้สถาบันสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศ เตรียมการนำภารกิจไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยอย่างเต็มที่ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานีจึงได้ร่วมกับบริษัทกิจเจริญไทยอุบลจำกัด และเทศบาลนครอุบลราชธานี ออกให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือทำมาหากิน ซ่อมรถจักรยานยนต์ และสาธิตการทำก๋วยเตี๋ยวหมูตั้งจุดบริการณศูนย์พักพิงชั่วคราว ชุมชนวังทอง เทศบาลนครอุบลราชธานี โดยให้บริการพี่น้องประชาชนชุมชนท่าบ่อ วังแดง วังสว่าง สามารถตรวจซ่อมรถจักรยานยนต์จนใช้งานได้ตามปกติจำนวน ห้าสิบแปด คัน ซ่อมพัดลม เตาไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า หม้อหุงข้าว และใช้ไฟฟ้าอื่นๆ พร้อมใช้งาน รวม สามสิบห้า เครื่อง สาธิตอาชีพก๋วยเตี๋ยวหมูแจกจ่ายชาวบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชามด้านนางอารีสิ้นค้ำชาวชุมชนวังแดง หนึ่งร้อยสอง ถนนชลประทานท่าบ่อ ตำบลในเมือง ได้นำพัดลมและหม้อหุงข้าวมารับบริการซ่อม ได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลกระทรวงแรงงานที่มอบให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานีออกมาให้บริการในครั้งนี้ รู้สึกซาบซึ้งมากและทำให้รู้ว่ารัฐบาลไม่ทอดทิ้งเรา